สวัสดีค่ะดิฉันจะร่วมไพรวิทย์สวนสุวรรณนักธุรกิจ Successmore ตำแหน่ง Emerald ค่ะตอนนี้พี่60แล้วค่ะ ชีวิตไม่ดีเลยค่ะตอนนั้นพี่ศูนย์นะพี่เริ่มจากศูนย์เลยค่ะก็อยู่กันสองคนหลานนะร่างกายสุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็ลำบากพี่เป็นกระดูกบางกระดูกทับเส้นประสาทตอนนั้นน่ะแย่มากเลยค่ะนอนอยู่กับที่ต้องใส่แพมเพิร์สเวลาตอนกลางคืนน่ะจะเข้าห้องน้ำลูกบอกว่าแม่ไม่ต้องเข้านะห้องน้ำอ่ะแต่พี่ก็อยากไปเอง อย่างเงี้ยน้องเลื้อยเลยนะพี่นึกถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ไปทำอะไรมาเนาะทำไมถึงเวรกรรมอย่างนี้ก็คิดไปโน่นนะ ก็ พี่บอกว่าพี่ก็คงไม่หายแล้วแหละนึกอย่างนั้นแหละสภาพไม่หายแล้วแหละ ร้องค่ะแอบร้องแต่ว่าไม่ร้องให้ลูกๆเห็นเขาคงไม่คิดว่าพี่เป็นภาระหรอกแต่พี่คิดเองว่าเราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้เพราะเราจะเป็นภาระให้ลูกกับหลานยังไงพี่ก็ต้องลุกขึ้นได้แต่พี่ไม่มีหนทางเลยว่าจะลุกขึ้นได้ทางไหน ขายตรงอีกใช่ไหมน้องพี่ไม่เอาแล้วเพราะพี่สุขภาพไม่ดีพี่คงไม่ไหวแล้วแหละพี่รู้ไหมว่าบริษัท Successmore เนี่ยคุณหมอเก่งมากนะแล้วแต่ยังเปิดคลินิกความสวยความงาม8 สาขาพี่จึ๊กตรงที่ว่าเปิดคลินิกนั่นแหละเพราะพี่อยากสวยตอนนั้นอะเรื่องสุขภาพเนี่ยพี่คิดว่าคงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าหมอบอกว่าพี่ไปอะเป็นโรคกระดูกบางเนี่ยรักษาไม่หายเพราะมันเป็นโรคเสื่อมเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตแล้วแหละแต่พี่คิดว่าพี่ยังอยากสวยอะมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็เข้าบริษัทจริงๆด้วยการคำว่า Successmore พี่แปลกใจตรงคำว่า Successmore พี่ไม่เคยได้ยิน พอใช้แล้วประทับใจคืนแรกนี่พี่รู้สึกความเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าพี่ก็ยังคิดว่าเอ้ยคงไม่ใช่หรอกเรานึกไปเองอะไรประมาณนั้นแต่พอใช้เดือนหนึ่ง พี่ว่าตกใจหน้าพี่นะไอ้ตรงที่หน้าเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเนี่ยมันกลับเหมือนกับสดใสขึ้นน่ะ เห็นทันตาเลยว่าสินค้าดีมากก็ประมาณ 6-7 เดือนนะตัวเดียออกมามีน้องอ่ะเขาเอามาให้พี่10 ซองก่อนพอกินเดียไปใน10 ซองนั้นอ่ะ อาการปวดอ่ะไม่มีมันไม่มีตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้พี่ไม่เคยปวดเลยค่ะเพราะว่าตัวเดียช่วยพี่ได้มากจริงๆเดียกับคอลลาเจนเนี่ย พี่ก็ผสมกันเพราะพี่ไม่อยากดื่มน้ำมากตอนนั้นอ่ะพี่ก็ผสมกันพอตอนเย็นพี่โนติก้าน้ำว่านค่ะแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ก็คือตัวคลิกค่ะเพราะว่าคลิกเนี่ยช่วยเรื่องฮอร์โมนเพราะพี่อำไพเนี่ยหมดฮอร์โมนตั้งแต่อายุ48แล้วค่ะตอนนี้พี่ไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยแต่สุขภาพพี่เชื่อว่าดีมากเลยค่ะ พี่ทำ Successmore เต็ม 100% ค่ะ พี่ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยค่ะเพราะพี่คิดว่า Successmore เนี่ย เปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ได้มาถึงขนาดนี้และพี่ต้องไปทำอะไรอีกพี่ก็เอาตัวพี่ ทุ่มเทกับ successmore เต็ม 100% ค่ะ ความสำเร็จพี่อยู่ในตำแหน่ง Emerald ค่ะ ดีมากค่ะ แต่เดือนละแสนกว่าแสนกว่าค่ะพี่ชีวิตพี่ก็อายุ 60 ปีแล้ว พี่ว่าหาไม่ได้แล้วค่ะ คือตรงนี้คือมันใช่เลย ตอนนี้องค์กรพี่มีอยู่หมื่นกว่าคนแล้วตอนนี้ที่พี่ดูแล ขนาดโควิดน่ะทุกคนยังไม่หยุดเลย เพราะทุกคนรู้ว่าที่ successmore สินค้าดี แล้วก็ให้ชีวิตใหม่เขาได้ พี่ภูมิใจกับตัวพี่มากว่าตอนนี้พี่อิสระค่ะ อิสระภาพทั้งการเงินและเวลาทุกอย่างค่ะ พี่ได้ที่ successmore ค่ะ พี่ไปเที่ยวมาทั้งหมด 10 กว่าประเทศ ตอนนี้กระโดดได้แล้วค่ะ ไปที่ไหนก็กระโดดค่ะ เต้นได้แล้วด้วยค่ะ ตอนนี้พี่ไม่ปวดเลยนะ ลูกก็บอกว่าแม่เก่ง แม่เก่งมากเลย แม่ทำได้วะเนี่ย หนูชื่นชมในตัวแม่มาก คือคนเล็กน้องออนจะบอกอย่างนี้ประจำ พี่แอบภูมิใจแอบร้องไห้ประจำเลย successmore เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ให้ร่างกายสุขภาพเราดีขึ้นได้หาที่ไหนไม่ได้ ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณอาจารย์นบ และขอบคุณผู้นำทุกๆคนค่ะ ขอบคุณน้องๆใน successmore เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องค่ะ หาที่ไหนไม่ได้ให้เหมือน successmore นะคะ ถ้า successmore ไม่ดีจริงอ่ะพี่อำไพไม่อยู่ถึง 6 ปีค่ะ